ฟังธรรมะ วันนี้จะพูดถึงปรากฏการณ์ของธรรมชาติของจิต ของผู้ที่จวนตายหรือใกล้ตาย ในคัมภีร์อภิธรรมท่านเรียกว่า มรณาสันนวิถี เป็นการเดินทางของจิต ที่เตรียมการจะตาย เหมือนคนจะเดินทาง ไปที่ไกลแล้วจัดของใส่กระเป๋าเดินทาง ไอ้ตอนที่โคม่านะ ในช่วงนี้จิตจะเก็บเอาอารมณ์ที่คุ้นเคยไปด้วยซึ่งแบ่งเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง กรรมอารมณ์คือผู้ใกล้ตายยังคิดได้อยู่ ถึงกุศลและอกุศลที่ทำไว้ในอดีต แล้วก็จับอารมณ์นั้นไป อันนี้ยังคิดได้ ถึงแม้ว่า ตอนใกล้ตายเนี่ยมันตอนที่โคม่าแล้ว คือเป็นจิตที่เดินเข้าภวังค์ มันเป็นสมาธิแต่สมาธิแบบภวังค์ ก็คนนอนหลับ คล้ายเดียว ประเภทหนึ่งเขาเรียกกรรมอารมณ์คือผู้ใกล้ตายยังคิดได้ถึงกุศลอกุศลที่ทำไว้ในอดีต แล้วก็จับอารมณ์นั้นเข้าไป สอง กรรมนิมิตคือผู้ใกล้ตายจะเคลิ้มฝัน ฝันเห็นนิมิตดีก็ไปดีฝันเห็นนิมิตร้ายก็ไปในทางไม่ดี ส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุการณ์ที่คุ้นเคยในอดีต อัน นี้ฝัน เคลิ้มฝันแต่ฝันเรื่องจริง เคยทำอะไรมาในอดีต อันที่สามก็คือคตินิมิต คือผู้ตายจะเคลิ้มฝันเป็นภาพจินตนาการ ก็ฝันอันนี้เป็นจินตนาการเช่นฝันเห็นวิมานเห็นเทวดาก็เป็นสุคติไปดี เห็นเปลวไฟนรกหรือเห็นยมบาลเป็นต้นก็เรียกว่า คตินิมิตไม่ดี ตายไปก็ไป ลงนรก มรณาสันนวิถีนี่เป็นความฝันครั้งสุดท้ายของชีวิต ฝันอย่างไรดีก็ตามไม่ดีก็ตามเอาเก็บใส่กระเป๋าเดินทางไปแล้ว จากจุตินิมิตก็เป็นปฏิสนธิเลยทีเดียว ตายไปเกิดเลย ถ้าเกิดเป็นโดยมากเกิดเป็นไอ้ ไม่เกิดเป็นคนไม่เป็นคนเลยทีเดียวยากมากที่จะเกิดเป็นคนเลยเพราะมันต้องหาพ่อแม่ยาก หรือว่าเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเป็นพวกเปรตพวกอะไรก่อน ถ้าเป็นมนุษย์ก็เรียกว่าเป็นสัมภเวสีไปรอที่หาที่เกิดก่อน เพราะว่าเกิดเป็น เทวดาหรือเป็นพวกเปรตอะไรเกิดปั๊บ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเลย ธาตุมันละเอียด เกิดเทวดาเป็นเทวดาไปเลยเกิดนรกก็เป็นนรกสัตว์นรกไปเลย มันไม่ต้องเป็นมีพ่อมีแม่ต้องรอเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ต้อง เขาเรียกว่าอุปปาติกะ มีมนุษย์กับสัตว์นะที่ต้องเข้าท้องแม่ อันนี้ต้องยิ่งมนุษย์เนี่ย หาท้องแม่เกิดยากเหลือเกิน คนรอคิวกันเยอะแยะหมด เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรอกันเยอะแยะหมดต้องไปเป็นในพวกสัมภเวสีเขาเรียกสัมภเวสี รอหาที่เกิด จากจุติจิตก็เป็นปฏิสนธิจิตเลยไปเกิดทันที นี่ มีคนถามบ่อยๆว่าเอ๊ะก่อนจะตายจะทำไงดี คิดยังไงจะไปสอนเขาว่าไงดีแต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บอกให้เขาภาวนาพุทโธหรือว่าภาวนาอะไรก็ตามถ้า คนตายเนี่ยคนผู้ที่ใกล้จะตายเนี่ยเขาไม่มีความคุ้นเคยก็หงุดหงิดอีกเราจะบอกให้เขาทำอะไรก็หงุดหงิด มันไม่ถูกต้องว่างั้นนะ ต้องมีความคุ้นเคยถึงเขาถึงทำตามได้ นี่มีพุทธเจ้าท่านบอกไว้ให้ เป็นกลางๆเลยให้มีสติไม่หลงตายเท่านั้นเองที่สำคัญ เขาว่าขณะที่เราจิตเราเดินเข้าสู่ไอ้ โคม่าภวังค์ตัวเนี้ย มันคือจิตของสมาธิเหมือนแต่สมาธิแบบหลงไม่มีสติ ทีนี้ถ้าเรามีสติเข้าไปในโคม่านี่ปั๊บก็เป็นสมาธิเลย ก็มีปิติเกิดเลย ปิติเกิดไอ้ปิติเนี่ยเป็นสุคติเลย ไปสวรรค์เลย เพราะนั้นถ้าเรามีสติในขณะที่เราเดินทางไปใกล้จะตายเนี่ยไปสู่จุติจิตเนี่ย มีสติปั๊บมันก็เป็น จิตของสมาธิไปเลยก็เป็นปิติก็ไปสวรรค์เลย นี่ถ้าปิติมันลึกเข้าไปก็ปิติมากก็ไปสวรรค์ชั้นสูงเท่านั้น ปิติน้อยก็ไปสวรรค์ชั้นต่ำ อันนี้สำคัญคือตัว ถ้า เรามีสติเวลาจิตมันเข้าภวังค์เป็นโคม่าถ้าเราโคม่านี่มันจะ ธาตุจะดับลมหายใจจะดับสุดท้ายเลย ลมหายใจเรา จับลมหายใจไปเนี่ยเราจะรู้ตลอดไปเลยจนกระทั่งถึงจุติจิต ลมหายใจยังดับแท้ๆตรงนั้น ลมหายใจดับ ก็จุติไปเลย นี่ เนี่ย เป็นธรรมชาติของจิต ที่จะตอนที่ใกล้จะตายต้องเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าตอนที่เรา จิตเข้าโคม่านี่ถ้าเรามีสติ เราก็จับลมหายใจเข้าไป เราก็เอาลมหายใจถ้าเราเดินมรรคเราก็จับลมหายใจ เป็น ธาตุสี่กระดับไปเลยมันก็เข้าเป็นมรรคเข้าไปเลย มรรคแล้วจิตจะเดินเข้าถึงฐานของมันเองเลยโดยธรรมชาติตัวนี้เนี่ยได้กำไรตัวนี้เลย พอถึงจุติจิตใกล้จะถึงจุติจิตมันก็ มรรคสมังคีก็เกิดขึ้นตัวนี้ พอเกิดปั๊บก็ได้มรรคผลตัวนี้แล้วก็จุติเลย เนี่ยมันได้ประโยชน์ผลประโยชน์ที่จะได้ตรงนี้ ที่ใคร ทำอานาปานสติทำจนขึ้นปาก คล่องปากขึ้นใจทำจนกระทั่งเป็นอาจินกรรม มันจะได้ประโยชน์ตัวนี้ ในครั้งพุทธกาลผู้ที่ปรารถนามรรคผลเนี่ยทำเมื่อก็ไม่ได้สักที ถึงแม้เราจะทำปริญญาตรีเนี่ยทำเมื่อก็ไม่ได้ยถาภูตังสักที แต่ก่อนจะตาย จับ ลมหายใจเข้าไป แล้วก็เราเคยทำยังไงจนชำนาญแล้วก็จับเข้าไปมันก็เดินเข้าไปถึงเองโดยธรรมชาติของจิต มันต้องก่อนจะตายมันต้องถึงจุติจิตจุติจิตนี่คือฐานของจิตนั่นแหละ สุดยอดมัน แล้วก็ปฏิสนธิไปเลย ใส่กระเป๋าเดินทางไปเลยทีนี้ ถ้าเราได้มรรคผลก็ได้ไปเลย ถ้าเป็นพระอรหันต์นะ ถ้าเป็นพระอรหันต์จุติแล้วทีนี้ก็ มรรคผลใส่เอาเข้าไปได้อรหัตมรรคใส่เข้าไปผลเกิดปั๊บ ก็ จุติเลยแต่ไม่มีปฏิสนธิไม่เกิดจบ นี่พระอรหันต์ท่านว่างั้น นี่ถ้าเราเป็นเดินมรรคสมังคี ไอ้ขั้นต้น ยถาภูตังมันก็ได้ยถาภูตัง ก่อนจะถึงจุติจิต เราถึงปั๊บก็ จุติเลยปฏิสนธิ ได้ ยถาภูตังไปเลยก่อนตาย ในครั้งพุทธกาลมีในระบบนี้มีมากมายเหลือเกินที่ก่อนตาย นี่อานิสงส์อานาปานสตินี่ หนึ่งบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันชาตินี้หรือสองถ้าไม่เช่นนั้นจะยังบรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะคือใกล้ตาย สามถ้าไม่เช่นนั้นก็ไปได้อนาคามีไปเกิดในพรหมโลกแล้วนิพพานในพรหมโลก นี่อานิสงส์ของอานาปานสติ ถ้าทำสมาธิจึงทั้งถึง เราเดินอนาคาแล้วเราก็เดินเดินเดิน เดินเป็นพระอรหันต์เนี่ยแต่พระอรหันต์ จิตมันละเอียดมากอนาคาบางท่านทำไม่ได้ต้องไปทำต่อในพรหมโลก อานิสงส์พิเศษของอานาปานสติคือไม่บรรลุอรหัตผลในทันทีในปัจจุบันชาตินี้ ย่อมบรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะเพราะอะไร เพราะผู้ปฏิบัติพยายามเดินมรรคผสมตลอดเวลาแต่ไม่รวมเป็นมรรคมังคีสักที แต่เวลาใกล้ตายจิตจะเดินเข้าสู่ฐานตามธรรมชาติของมัน และลมหายใจซึ่งเป็นกรรมฐานหลักก็ยังปรากฏอยู่ เราก็จับลมหายใจเข้าไปพร้อมกับมรรคผสมจิตก็เข้าถึงฐานเป็นมรรคมังคีเองเป็นอรหัตผลไปเลยไม่มีจุติจิตไม่มีปฏิสนธิดับไปเหมือนไฟสิ้นเชื้อท่านบอกนะ แต่ผู้ปฏิบัติถ้ายังเดินไม่ถึงอรหัตผล เมื่อถึงมรรคสมังคีชั้นไหนก็ตาม ก็เข้าจุติจิตปฏิสนธิไปตามฐานะนั้นทันทีอนาคาก็ไปเกิดเป็นอนาคาเป็นพรหมโลกโสดาก็ไปเกิดในสวรรค์ เราได้ยถาภูตังเราก็ไปเกิดเป็นสวรรค์เช่นเดียวกัน แล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อสร้างบารมีต่อไปอีก นี่ข้อได้เปรียบของเราทำอานาปานสติ เป็นกรรมฐานหลัก ข้อสำคัญทำให้ทุกวันทุกวันทำให้เป็นประจำจนกระทั่งคล่องปากขึ้นใจนี่สำคัญ เราจะ ต้องได้แน่นอน การเดินเข้าสู่เส้นทางแล้วเดินไม่ท้อถอยเดินไม่ออกนอกเส้นทางมันต้องถึงเนี่ย <laughs> ไม่ถึงวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็เดินปีหน้าถึง ในสมัยก่อนพระกรรมฐานเดินจากเมืองลาวเมื่อจากภาคอีสานไปเชียงใหม่เดินด้วยเท้า เดินถึงเอง <laughs> เดือนหนึ่งมั้ง เดินไปเรื่อยๆ เอาต่อไปเราจะภาวนากัน การภาวนาอาตมาจะเน้นทั้งเรื่องการเดินทางเสมอเพราะว่า สุดยอดคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือว่าต้องการให้พ้นทุกข์นะ เราก็เน้นตรงนี้พระพุทธเจ้า เรื่องราวต่างๆที่ว่า พระพุทธเจ้าคำสอนมีสามระดับระดับต้นคือว่าทำไงจึงเกิดเป็นมนุษย์ที่ ดีสบายอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์สบาย ก็ทานกับศีลเนี่ย เราอยู่ในโลกนี้ยังมีความสุขความสบายก็ทานกับศีลนะ ตายแล้วไปเกิดในที่ดีก็ทานกับศีลเนี่ย บอกทำในปัจจุบันดีอนาคตก็ไปชาติหน้าก็ดีด้วยเท่านั้นไม่มีอะไรทำชั่วก็ไปทางชั่ว เหมือนต้นไม้เอ็นไปไหนก็ล้มเลย คำสอนพระองค์ในเรื่องของปัจจุบัน ในเรื่องของ การทำไงถึงจะมีความสุขในชีวิตประจำวันก็แค่นี้แหละ ตอนท้ายในการสอนพระองค์พระองค์บอกว่าการสอนที่พระองค์สอนทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุตินะของจริงคืออริยสัจสี่จะเดินเข้าสู่มรรคผล <laughs> เท่านั้นเอง นอกนั้นเรื่องสมมุติทั้งหมด มันไม่จริงไม่จัง โลกียะเนี่ยมันของไม่จริง เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถึงแม้ว่า ต่อไปชาตินานจะเกิดเป็นมนุษย์อีกเกิดมี มนุษย์ที่สุดยอดของมนุษย์คือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ยังไงก็ตาม ก็ใช้ชาติเดียวหมด ตายไปจากจักรพรรดิบางทีเผลอไปเวียนว่ายตายเกิดอีก หรือว่าไปเกิดเป็นสวรรค์ใน ชั้นที่ปราณีที่สุดชั้น สุดยอดของสวรรค์ พระมินนิมิตวัต พระมินตมินิ พระมิน พระ นิมรดีพระมินนิพมิตวสวัสดี ชั้นสุดยอดชั้นที่6เป็นมารชั้นนี้ สุดยอดของเทวดา ปราณีที่สุดมันก็ใช้เดี๋ยวเดียวก็หมดอะตายไปที่ตกนรกเทวดาที่ตกนรกมาก เพราะ มันไม่ได้ทำบุญได้ มันได้จะใช้บุญหมดจนกระทั่งเหลือบาปตกนรก เพราะนั้นท่านบอกว่าเรื่องเรามนุษย์นี่ท่านบอกว่า เป็นพระนี่ห้ามปรารถนาเป็นไปสวรรค์เลยท่านบอกผิด ต้องปรารถนาความพ้นทุกข์เท่านั้นเอง สวรรค์นี่ก็ไม่ของจริงไม่ใช่ของจริง เสียเวลา เพราะนั้นการเดินทางการปฏิบัติธรรมะที่พระองค์จะเน้นในการพ้นทุกข์เท่านั้นเอง